คุณดูภาพถ่ายที่ถ่ายจากยานอวกาศ หรือสถานีอวกาศนานาชาติ ที่แสดงวัตถุที่มีแสงแดดส่องถึง เช่นโลกหรือดวงจันทร์ ก็ดูเหมือนว่ามีบางอย่างผิดปกติ อวกาศดูว่างเปล่าเกินไป ไม่มีทิวทัศน์น่ามหัศจรรย์ของท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาว การดูดาวในอวกาศคงจะน่าเบื่ออย่างเหลือเชื่อ เพราะท้องฟ้ามืดมิดอยู่เสมอ ในช่วงกลางวัน ท้องฟ้าบนดาวบ้านเกิดของเราจะเป็นสีฟ้า เพราะแสงที่กระจายตัวมันเกิดขึ้นเมื่อแสงแดดส่องผ่านชั้นบรรยากาศ แต่ถ้าคุณอยู่บนดวงจันทร์หรือที่อื่นในอวกาศ ก็จะไม่มีชั้นบรรยากาศที่จะกระจายแสงนี้ไปรอบๆ นั่นเป็นสาเหตุที่ท้องฟ้ามีสีดำอยู่เสมอ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าข้างนอกสว่างน้อยกว่าหรอก ถ้าคุณมองออกไปนอกหน้าต่างของสถานีอวกาศ คุณจะเห็นแสงแดดโดยตรงมากพอๆกับที่คุณมองออกไปนอกหน้าต่างอพาร์ตเมนต์ของคุณ ในวันที่ไม่มีเมฆ หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ เมื่อถ่ายภาพในวันที่มีแดดจัด คุณอาจต้องใช้การเปิดรับแสงสั้นๆ ร่วมกับการตั้งค่ารูรับแสงแคบในกล้องของคุณ ด้วยวิธีนี้แสงจะเข้ามาเพียงชั่วครู่เท่านั้น ซึ่งคล้ายกับการที่รูม่านตาของเราหดตัวในแสงแดด เพื่อไม่ให้พวกมันต้องรับแสงมากเกินไป และเนื่องจากในอวกาศสว่างพอๆกัน กระบวนการจึงเหมือนกันกับเมื่อคุณถ่ายภาพวัตถุที่มีแสงแดดสาดส่องนั่น เมื่อใช้การเปิดรับแสงน้อย คุณจะได้ภาพโลกที่สวยงามและสว่างสดใส หรือพื้นผิวดวงจันทร์ แต่ก็หมายความว่าจะไม่มีดาวอยู่ในภาพด้วย แม้แต่บนนั้นดวงดาวยังค่อนข้างสลัว พวกมันปล่อยแสงไม่เพียงพอที่จะแสดงในภาพถ่ายด้วยการตั้งค่าดังกล่าว โลกของเรามีท้องฟ้าสีฟ้าที่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีส้มแดงที่สวยงามในยามค่ำและรุ่งสาง แต่ถ้าคุณมีโอกาสได้ชมดวงอาทิตย์ตกบนดาวอังคาร คุณก็ควรคาดหวังสิ่งตรงกันข้าม นั่นคือท้องฟ้าในตอนกลางวันเป็นสีน้ำตาลส้ม ที่เปลี่ยนเป็นโทนสีฟ้าเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน อย่างแรก ดาวอังคารอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลกของเรา เพราะงั้นเมื่อคุณดูดวงอาทิตย์จากพื้นผิวดาวอังคาร ก็แน่นอนว่าดวงอาทิตย์จะดูจางและเล็กกว่า ไม่ใช่แค่นั้น ดวงอาทิตย์ที่มองเห็นจากดาวอังคาร เป็นเพียงจุดสีขาวอมฟ้าที่ล้อมรอบด้วยรัศมีสีฟ้าเท่านั้น ชั้นบรรยากาศบางๆของดาวเคราะห์แดง มีอนุภาคฝุ่นขนาดใหญ่ พวกมันสร้างเอฟเฟกต์ที่เรียกว่าการกระเจิงแบบเมีย มันเกิดขึ้นเมื่อเส้นผ่านศูนย์กลางของอนุภาคในชั้นบรรยากาศเกือบเท่ากับความยาวคลื่นของแสงที่กระจาย เอฟเฟกต์นี้จะกรองแสงสีแดงออกจากรังสีของดวงอาทิตย์ มันจึงมีเพียงแสงสีฟ้าเท่านั้นที่จะไปถึงดวงตาของคุณบนดาวอังคาร ทำไมโลกถึงไม่มีวงแหวน ดาวแก๊สยักษ์ทั้งหมดในระบบสุริยะของเรา ทั้งดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน มีวงแหวนด้วยกันทั้งนั้น ในขณะที่ดาวเคราะห์ที่เป็นหิน เช่นดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคารไม่มี มี2ทฤษฎีเกี่ยวกับวิธีที่วงแหวนจะปรากฏขึ้นรอบโลกได้ พวกมันอาจเป็นแค่วัสดุบางส่วนที่เหลือจากตอนที่โลกกำลังก่อตัว หรืออาจเป็นซากของดวงจันทร์ที่ถูกทำลาย ด้วยการชนกับวัตถุในอวกาศ หรือถูกฉีกกระชากออกจากกันด้วยแรงโน้มถ่วงอย่างแรงของดาวเคราะห์ต้นกำเนิด ดาวแก๊สยักษ์ก่อตัวขึ้นในบริเวณรอบนอกของระบบสุริยะของเรา ในขณะที่ดาวเคราะห์ที่เป็นหินทั้งหมดอยู่ในส่วนด้านใน บางทีดาวเคราะห์ชั้นในอาจได้รับการปกป้องจากการชนที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่การเกิดวงแหวน นอกจากนี้ยังมีดาวบริวารจำนวนมากขึ้น ในบริเวณรอบนอกของระบบสุริยะของเรา ซึ่งอาจเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ดาวเคราะห์มีวงแหวน นอกจากนี้ดาวเคราะห์ที่ใหญ่กว่า ยังมีแรงโน้มถ่วงที่แข็งแกร่งกว่าอีกด้วย นั่นหมายความว่าพวกมันรักษาวงแหวนให้มั่นคงหลังจากก่อตัว ผู้เชี่ยวชาญบางคนเชื่อว่าโลกเคยมีระบบวงแหวนเมื่อนานมาแล้ว วัตถุขนาดเท่าดาวอังคารอาจชนกับดาวเคราะห์บ้านเกิดของเรา ซึ่งอาจสร้างวงแหวนรอบๆเศษซากหนาแน่น นักวิทยาศาสตร์บางคนคิดว่าเศษซากนี้ไม่ใช่วงแหวน แต่เป็นสิ่งที่เรารู้จักในปัจจุบันว่าคือดวงจันทร์ อาจมีดาวเคราะห์ขนาดยักษ์ที่ซ่อนอยู่ที่ขอบของระบบสุริยะไกลกว่าดาวเนปจูน นักวิทยาศาสตร์เรียกดาวเคราะห์สมมุติลึกลับนี้ว่า ดาวเคราะห์ดวงที่ 9 ถ้ามันมีอยู่จริง มันอาจจะคล้ายกับดาวยูเรนัส หรือดาวเนปจูน และมีมวลมากกว่าโลกของเราถึง 10 เท่า มีแนวโน้มว่ามันจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ แต่ในส่วนปลายของระบบสุริยะไกลกว่าดาวเนปจูนประมาณ 20 เท่า อีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจกล่าวว่า ดาวเคราะห์ดวงที่ 9 อาจเป็นหลุมดำขนาดเท่าเกรปฟรุตที่ทำให้อวกาศบิดเบี้ยวในลักษณะเดียวกับที่ดาวเคราะห์ดวงใหญ่ทำ แม้ว่าเราเคยคิดว่ามันเป็นของหายากในอวกาศ แต่น้ำมีอยู่ทั่วระบบสุริยะของเรา ตัวอย่างเช่น คุณมักจะพบมันในดาวเคราะห์น้อยและดาวหาง มันยังคงอยู่ในหลุมอุกกาบาตบนดวงจันทร์และดาวพุธด้วย เรายังไม่รู้ว่ามีน้ำเพียงพอที่จะรองรับอาณานิคมของมนุษย์ที่อาจเกิดขึ้นได้หรือเปล่า ถ้าเราตัดสินใจย้ายไปที่นั่น แต่ก็มีน้ำอยู่ที่นั่นบ้างแน่นอน ดาวอังคารก็มีน้ำที่ขั้วดาวเคราะห์ของมันเช่นกัน ส่วนใหญ่ซ่อนอยู่ในชั้นน้ำแข็ง และอาจอยู่ใต้พื้นผิวที่เต็มไปด้วยฝุ่นของดาวเคราะห์ ยูโรปา ดาวบริวารของดาวพฤหัสก็มีน้ำเช่นกัน นี่คือหนึ่งในสถานที่ที่เป็นไปได้มากที่สุดที่เรารู้จักที่อาจมีสิ่งมีชีวิตนอกโลก อาจมีน้ำที่เป็นของเหลวทั้งมหาสมุทรอยู่ใต้พื้นผิวที่เป็นน้ำแข็ง มันอาจมีน้ำเป็น2เท่าของมหาสมุทรทั้งหมดของโลกรวมกัน ดาวเนปจูนอุ่นขึ้นอย่างไม่คาดคิด แม้ว่าจะอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ถึง 30 เท่า เมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ของเรา และได้รับแสงแดดและความร้อนน้อยมาก แต่มันก็ยังแผ่ความร้อนออกมามากกว่าที่ได้รับ มันยังมีกิจกรรมในชั้นบรรยากาศมากกว่าที่คุณคิดด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเปรียบเทียบกับดาวยูเรนัส ดาวเคราะห์เพื่อนบ้านของมัน ดาวเคราะห์ทั้งสองนี้ปล่อยความร้อนในปริมาณเท่ากัน แม้ว่าดาวยูเรนัสจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่า แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าทำไม ดาวเนปจูนมีลมแรงมาก ซึ่งอาจมีความเร็วสูงสุดถึง 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พวกมันผลิตความร้อนนี้งั้นเหรอ หรืออาจเป็นเพราะแกนกลางของดาวเคราะห์หรือแรงโน้มถ่วงของมัน มีหลุมดำขนาดมหึมาพุ่งทะยานผ่านอวกาศด้วยความเร็ว 8 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง นักวิทยาศาสตร์รู้ที่ตั้งของมันได้จากกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิล พวกเขาเชื่อว่ามันมีน้ำหนักมากพอๆกับดวงอาทิตย์ 1,000 ล้านดวง มันควรจะอยู่ในใจกลางของกาแล็กซีที่บ้านเกิดของมัน แต่แรงดึงดูดบางอย่างกำลังผลักมันออกไป เมื่อถึงจุดหนึ่ง หลุมดำนี้จะหลุดพ้นจากกาแล็กซีของมัน และท่องไปในจักรวาลต่อไป โชคดีที่มันยังอยู่ห่างจากเรา 8,000 ล้านปี พายุสุริยะมีพลังมากจนทำให้เราตกอยู่ในความมืดมิดได้ ย้อนกลับไปในเดือนกรกฎาคม ปี 2012 พายุสุริยะที่แรงที่สุดในรอบ 150 ปี เคลื่อนเข้าใกล้โลกอย่างหวุดหวิด การพ่นมวลโคโรนาหรือ CME เป็นฟองอากาศขนาดใหญ่ของแก๊สไอออไนซ์พวกมันฉีกผ่านวงโคจรของเราในตอนนั้น ถ้าพวกมันพ่นมวลใส่โลกของเรา เราก็คงกลายเป็นเป้าไปแล้ว เราคงต้องเผชิญกับเรื่องสุริยะที่พุ่งเข้าหาโลกทำให้คอมพิวเตอร์เสียหาย และทำให้ไฟฟ้าดับ ซึ่งคงกินเวลานานหลายเดือน พายุสุริยะพัดถล่มเราเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ปี 2022 ช่างภาพคนหนึ่งถ่ายภาพแสงออโรราอันสว่างไสวอันน่าทึ่ง ซึ่งส่องประกายบนท้องฟ้ายามรุ่งอรุณ ในเมืองคาลการี ประเทศแคนาดา มันกินเวลานาน 5 นาที พวกมันเกิดจากพายุสุริยะ ดาวแวมไพร์มีจริง พวกมันเป็นส่วนหนึ่งของดาวฤกษ์คู่ และดูดชีวิตออกจากดาวฤกษ์อีกดวงในระบบได้จริง ๆ พวกมันทำเพื่อให้เกิดการเผาไหม้เป็นเวลานาน มันเป็นแบบนี้ ดาวฤกษ์ขนาดเล็กที่มีมวลต่ำกว่า ขโมยเชื้อเพลิงไฮโดรเจนของดาวฤกษ์อีกดวง เพื่อเพิ่มมวลของมันเอง ดาวแวมไพร์นี้ก็จะร้อนขึ้น นอกจากนี้สีของมันยังเปลี่ยนเป็นสีฟ้าสว่าง ซึ่งทำให้มันดูอายุน้อยกว่ามาก ร้ายกาจจริง ๆ สีของจักรวาลถูกขนานนามว่า cosmic latte แสงที่มาจากกาแล็กซี่และดาวฤกษ์ภายในนั้น รวมถึงเมฆ แก๊ส และฝุ่นในจักรวาลที่สังเกตได้นั้นมีสีเฉพาะ มันเป็นสีงาช้างที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับสีขาว จักรวาลเป็นสีเบจ เพราะมีพื้นที่ที่สร้างแสงสีเขียว สีเหลือง และสีแดงได้มากกว่าพื้นที่ที่ปล่อยแสงสีฟ้าเล็กน้อย